ครับสวัสดีครับ คอยนานการเกษตรครับ พามาดู ร้อยสิบห้าครับ เกียร์ยาว รุ่นสามนะครับ เครื่อง แห้งๆครับ เคสซี พวงมาลัยธรรมดานะครับ หกน็อต ให้ดูเคสซีครับ เคสซีก็ มี ดามนิดหน่อยนะครับ ท้าย F แล้วนะครับ อะไรเผา F แล้ว กระบะพื้นเหล็กแล้วนะครับพื้นเหล็กแล้ว แคสซีก็เสริมแหนบก็เสริมหนาแล้วแคสซีก็เสริมหนาแล้วนะครับ อ่ายัน ยันเต้าแหนบไว้แล้วครับ กระบะก็มีชายข้างผุบ้างนะครับ อ่าพื้นเหล็กนะครับพื้นเหล็ก พื้นเหล็ก ไม่ติดนะครับ สายนี่มันตึงหรือเปล่าพี่ สายดึงดับนี่
ตัวไหน
นี่ อ่าเดี๋ยวดูเครื่องก่อนนะครับ อ่าเครื่องร้อยสิบห้านะครับ ซี บี ดี หนึ่ง นะครับนะ นี่นะครับนี่
รถรถเสร็จแล้วพี่ไปป่ายางให้หนูได้ไหม ยางยางยางก็ออกมาแล้ว
ซี บี ดี หนึ่ง นะครับ อ่าเป็นร้อยสิบห้านะครับ
อ๋อโอเคได้
ตรงรุ่นนะครับ ครับหัวเก๋งก็ไม่ยุบ ไม่บี้ ยืนสวยนะครับ ยืนสวยอยู่ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องดูนะครับดูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ สายดึงดับมันตึงหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ติดแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ อ่ะครับ เดี๋ยวหม้อน้ำนะครับ ขึ้นมาแบบปิ๊ก สบายสบาย เครื่องก็จะอ่อนหน่อยนะครับ เร่งหน่อยเร่งหน่อย ดูควันครับ ดีอยู่นะครับ ครับสนใจ ดูรถทดลองขับที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับโทรศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง หก เก้า ศูนย์ สี่ เก้านะครับ เดี๋ยวจะ เดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ ยาครบเดินหน้าถอยหลังให้ดู นี่ครับก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับขับแต่ปิกอัพ ครับเจเอฟหลังนะครับ รอบเข้าสวนเลยนะครับ เอฟหลัง เดี๋ยวจะเลื่อนนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนนะ รอบเข้าสวนเลยนะครับ รอบเข้าสวนเลย รถเข้าสวนต้องลองในสวนนะครับ เบรกดีนะครับ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ เครื่องก็ สักเจ็ดสิบ เบรกดีนะครับ เบรกดี เอฟหลังนะครับ เอฟหลัง นะครับ ดูข้างล่างนะครับ เอฟสิบน็อตนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกรอบนึง สนใจดูรถทดลองขับที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง หก เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ครับ ดู ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาทครับ แสนหกหมื่นห้าพันบาท มา ดูรถทดลองขับนะครับ ทะเบียนขาดเกินนะครับ ทะเบียนขาดเกินสามปีแล้วนะครับ ก็ไปย้อนหลัง ก่อนใช้งานนะครับ ครับคอยนานการเกษตร ขอบคุณครับ